ก็สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งกุณลีอังคสุนิตค่ะ เป็นสาวโรงงานค่ะ มีอาการปวดบวมตามข้อค่ะ ปวดจนถึงขนาดว่า เดินไม่ได้ มันเป็นอาการบวมค่ะ อาการบวมแล้วก็มีพังผืดเนาะ เกิดจากเลือดของเราค่ะ ที่มันเป็นพิษ ตอนแรกอะคือไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร อืม มันเกิดจากอาการที่ว่าเราแขนเรายกยกไม่ได้เนาะ ช่วงแรกก็คิดว่าเออ คือเราไปยกของหนักมั้ง เราทำงานหนักมั้ง เพราะว่าเกี่ยวกับยกการยกของอยู่แล้ว เออ ก็ไม่เป็นไร ก็กินยาแก้ปวดไป รักษาไป เราก็ไม่ได้สนใจเนาะ แล้วก็พออีกสองวันสามวัน เอ้า อาการมันเริ่มรุนแรงขึ้น ก็คือไปหาหมอ หมอก็คือบอกว่า อักเสบ กล้ามเนื้ออักเสบ อืม ก็ได้ยาแค่ แก้ปวดหรือว่ายามาทาแค่นั้นเอง พอไปสักระยะหนึ่ง มันก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะ ก็คือแบบเหมือนโรคมันสงบอะ อืม แต่พอถ้าเราไปกินอาหารที่มันผิดหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ ผิดสำแดงพวก พวกหน่อไม้ พวกของหมักของดองหรือว่าอะไรเงี้ย เหมือนมันอาการมันกำเริบแบบนี้ค่ะ มันก็ปวดอีก ก็เอ๊ะ ทำไมมันเป็น มันยังเป็นแบบนี้ จนไปหาหมอเฉพาะทาง หมอบอกว่าเกิดจากเกล็ดเลือดเราอะค่ะ ผิดปกติจากคนทั่วไป เม็ดเลือดแดงเรามากขึ้นกว่าปกติ อย่างคนปกติมีสองแสนแบบนี้ค่ะ ของ ของตัวน้ำหนึ่งเอง ห้าแสน หกแสนไปเลยนะ คือมันเยอะ ใช่ แล้วก็จะเป็นพวกกรดยูริกก็เยอะ คือไม่เคยคิดว่าตัวเองอะอายุน้อยขนาดนี้ แล้วจะมาเป็นโรคแบบนี้ มันทำให้ตัวเองอะอ๋อแย่ถึงขนาดนี้อะอืม เคยคิดแบบ เฮ้ย มันขนาดนี้เลยเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็แค่โรคนี้นะ ก็แค่โรครูมาตอยด์นะ มันทำให้เราป่วย เราแทบจะเดินไม่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ อืม พยายามที่จะรักษาตัวเอง พยายามที่จะไปหมอที่ไหนที่ว่าดี เราไปนะ อืม แต่มันก็เหมือนเดิม พอเราหยุดกิน เรา เราไม่ไปหาอะไรแบบเนี้ย คือด้วยเรื่องค่าใช้จ่าย มันก็กลับมาเป็นอีก อืม จน จนณวันวันหนึ่งคือแบบ เออ ไม่คิดที่จะรักษาแล้ว ไม่อยากจะรักษาแล้ว คือจนมาเจอผลิตภัณฑ์ Pollitin ก็ต้องขอบคุณจริงๆ ที่มัน มันเหมือนแบบพอเราได้กิน พอเราได้ ได้กินได้ทาน มันไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวนะ ครอบครัวเราที่ป่วย เขาก็ได้กินได้ทาน เขาก็ดีขึ้น ต้องขอบคุณจริงๆ <laughs> มันเหมือนได้ชีวิตใหม่เลย